วัดดีไหน
ม
วันดีตา ตะวันโต อาตา
กออากา อันนี้อะไรลูก จอ อา
ตาม
ตอ อา ตา ปอ
อา
ปา อันนี้ สา สาลา ตา
ตา
มา ลา คา ทา ยา อันนี้อะไร กอ อี
ตี
จอ
อี
จี สอ อี สี
จอ
อ อี อี ลอ
อี
ลิ
ตอ
นอ อี นิ วอ
อี
วิ
วิ
มอ
อี
มิ
มี
งอ อี งี้
งี ยออีนะวาโตสระอู
ครับไหนท่องสิ
นออูนูตออูตือ นออูรูชออูสือ นออูรือ ตออูตือปออูบู ตออูตือ ตออูตือ
อันนี้ตัวอะไรครับ
ตอ
คอควาย
คอควายตออูตือชออูสือ มออูมูชออูสือ
ถอ
ตออูตือ
จบยังครับ
จบแล้วครับบ๊ายบาย
จะมาทำอะไรครับ
นะว่าต้องให้ดู
ท่องสระอือ
สระซูนออูยูตออูตือดออูรือดออูรือ
สอ
ทออูสือ ตออูรือ ตออูตือปออูปูตออูตือ
ขออือ
ตือนออูยู
สอโซ่
สอโซ่ทออูสือ
อ่ะยังมีข้างล่างอีก
นออูยู
มอ
มออูมือตออูตือ
จบยังครับ
เรียบบ๊ายบาย
Hello.
Hey everybody ฉันชื่อบีม
Sun
Sunday
มัน
Monday
Tuesday
บ๊ายบายสระอู ใช่
เอ้า
นะโมโตทะระอู
สระอู
ทะระอู ตออูยูตออูตู ตออูตู ตออูยู มออูมู
นอ
นออูนูตออูตู อะไรอะ
มอ
มออูมูออูนูตออูตู
มัว
อุดอน ดะเอะ วะเอะเว ตอเอะเตะ
งอ
นอเอะเง ยอเอะเยตอเอะเตะ ตอเอะเต
กอ
ตอเอะเตะ ซอเอะเช
ชอเอะแชะ
ซอเอะเช
ปอ
ปอเอะเปะ มอเอะเม
มอเอะแมะ
มอเอะเม บอเอะเปะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่บูมันไม่ท่อง
มอโตสระเอ
อ่า
วะเอะเวตอเอะเตะ วะเอะเว
งอ
นอเอะเน ยอเอะเย ตอเอะเตะ
มีจิ้มนี่เหรอครับ
สระ
เอะ วะเอะเว ตอเอะเตะ
งอ
ยอเอะเย ยอเอะเย ตอเอะเตะ ตอเอะเต
ชอ
ซอเอะเช บอเอะเปะ
มอ
มอเอะเม ตอเอะเตะ
พอ
บอเอะเปะ ตอเอะเตะ บ๊ายบาย